ฟังธรรมให้ใจสงบ กดไลค์ กดติดตามช่อง ส่งแรงใจร่วมทางธรรมด้วยกันนะครับ คุณกลัวความตายไหมครับ หลายคนแค่ได้ยินคำนี้ ก็ขนลุกรีบเปลี่ยนเรื่องคุย หรือพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหนีมันให้พ้น แต่คุณเคยฉุกคิดไหมว่า การที่เราวิ่งหนีความตาย อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่เคยได้สัมผัสกับชีวิตที่แท้จริงเลยสักครั้ง ศาสตร์แห่งพุทธธรรมมีความลับสุดยอดวิชาหนึ่งที่ไม่ได้สอนให้คุณหนีตาย แต่สอนให้คุณชิงตายเสียก่อนที่จะตาย ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่า นี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณพบกับความเป็นอมตะ และความสุขที่เย็นฉ่ำที่สุด ในขณะที่ยังมีลมหายใจ คุณจะกล้าเปิดใจ เรียนรู้วิชา ตายก่อนตายนี้ไปพร้อมกันไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ แห่งปัญญาและการตื่นรู้ ธรรมะ เตรียมตัวตายก่อนตาย เมื่อพูดถึงความตาย เรามักนึกถึงการหยุดหายใจ การนอนในโลงศพ หรือการพลัดพรากจากคนที่รัก นั่นคือความตายทางการร่างกาย หรือที่เรียกว่า ความตายของเปลือกนอก ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่ในทางธรรม มีความตายอีกรูปแบบหนึ่งที่สำคัญยิ่งกว่า และเป็นกุญแจสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นั่นคือ ความตายทางจิตวิญญาณ หรือการตายจากความยึดมั่นถือมั่นคำว่าตายก่อนตายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำร้ายตัวเอง หรือการหมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะครับ แต่หมายถึงการปลดเปลื้องตัวกูของกูออกจากใจเสียตั้งแต่ตอนนี้ คือการทำให้กิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง และความเป็นตัวตนที่หนักอึ้ง มันตายลงไปก่อนที่ร่างกายจะแตกดับ เมื่อตัวตนตายลง ความทุกข์ก็จะไม่มีที่เกาะ เพราะไม่มีผู้รับทุกข์หลงเหลืออยู่ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นเดินทางเข้าสู่กระบวนการลอกคราบตัวตนนี้ด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนความหวาดกลัว ให้กลายเป็นอิสระที่แท้จริง เพื่อให้เข้าใจการตายก่อนตาย เราต้องทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า ตัวกู หรืออัตตาเสียก่อน ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า ทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความรัก มันเริ่มต้นจากคำว่า ฉัน หรือของฉันเสมอ ฉันเจ็บ ฉันเสียใจ เงินของฉันหาย คนรักของฉันเปลี่ยนไป คำว่าของฉันนี่แหละครับ คือรากเหง้าของปัญหา การตายก่อนตาย คือการฝึกจิตให้มองเห็นความจริงว่า แท้จริงแล้ว ตัวกูที่เราหวงแหนนักหนา เป็นเพียงภาพมายา ที่จิตปรุงแต่งขึ้น เป็นเพียงการรวมตัวชั่วคราวของธาตุธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ และความรู้สึกนึกคิด เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราจริงๆ แม้แต่ร่างกายนี้ เราแค่ยืมโลกมาใช้ ความยึดติดจะเริ่มคลายตัวลง เหมือนคนกำมือแน่นมานาน แล้วค่อยๆ แบมือออก ความรู้สึกเบาสบายจากการตายจากความเป็นเจ้าของ จะเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย เมื่อเราเริ่มคลายความยึดถือในร่างกายได้ ขั้นตอนต่อไปคือการตายจากอดีต หลายคนมีชีวิตเหมือนคนแบกศพ คือแบกเรื่องราวที่จบไปแล้วไว้บนบ่า ความเจ็บปวดเมื่อสิบปีก่อน ความผิดพลาดเมื่อวานนี้ คำพูดแย่ๆของใครบางคน สิ่งเหล่านี้ตายไปแล้วตามกาลเวลา แต่เรากลับชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ ทุกวันด้วยความคิดคำหนึ่ง การฝึกตายก่อนตาย คือการฝึกตัดจบที่ปัจจุบันวินาที ทันทีที่เหตุการณ์ผ่านพ้นไป ให้ถือว่าตัวตนในเหตุการณ์นั้นได้ตายไปแล้ว อย่าลากซากความทรงจำมากัดกินใจในปัจจุบัน ลองฝึกตื่นนอนทุกเช้าด้วยความรู้สึกว่า ฉันเพิ่งเกิดใหม่ และเมื่อเข้านอนก็บอกกับตัวเองว่า ฉันตายจากวันนี้แล้ว การทำเช่นนี้จะทำให้จิตใจสดใหม่เสมอ ไม่หมักหมมด้วยตะกอนอารมณ์ และนี่คือก้าวแรกของการเป็นอิสระ จากวัฏจักรเดิมๆ
นอกจากตายจากอดีต เราต้องฝึกตายจากอนาคตด้วยครับ ความวิตกกังวล ความกลัวว่าพรุ่งนี้จะไม่มีกิน กลัวว่าจะป่วย กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ คือการที่ตัวกูส่งจิตออกไปสร้างปัญหาในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การตายจากอนาคต คือการวางความหวังและความกลัวลง แล้วอยู่กับสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตรงหน้า เปรียบเสมือนเรากำลังเดินข้ามสะพานแขวน ถ้ามัวแต่มองไปข้างหน้าด้วยความหวาดเสียว หรือหันกลับไปมองข้างหลัง เราอาจก้าวพลาด แต่ถ้าเรามองแค่ฝีเท้าที่ก้าวเดินในขณะนี้ เราจะเดินได้อย่างมั่นคง การตายจากอนาคต ไม่ใช่การไม่วางแผนชีวิตนะครับ แต่คือการวางแผนด้วยสติ ไม่ใช่วางแผนด้วยความกังวล เมื่อใจไม่พะวงหน้าพะวงหลัง พลังงานทั้งหมดจะรวมอยู่ที่ปัจจุบัน และนั่นคือเวลาเดียวที่เรามีชีวิตอยู่จริง เรามาลงลึกถึงการตายจากความรู้สึกกันบ้าง ในวันหนึ่งหนึ่ง เรามีอารมณ์เกิดขึ้นมากมาย พอใจ ไม่พอใจ เฉยเฉย คนทั่วไปมักกระโจนลงไปเป็นเจ้าของอารมณ์ ฉันโกรธ ฉันสุข แต่ผู้ที่ฝึกตายก่อนตาย จะถอยออกมาเป็นเพียงผู้ดู เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ให้มองว่า ความโกรธเกิดขึ้นหนอ ไม่ใช่ ฉันโกรธ เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น ให้มองว่า ร่างกายเจ็บหนอ ไม่ใช่ ฉันเจ็บ การแยกตัวเราออกจากความรู้สึกเหมือนการนั่งดูละคร เราเห็นตัวละครร้องไห้ แต่เราคนดูไม่ได้ร้องไห้ไปด้วย การทำเช่นนี้บ่อยๆ คือการซ้อมตายจากเวทนา เมื่อถึงเวลาเจ็บป่วยหนักจริงๆ หรือวาระสุดท้ายมาถึง เราจะแยกจิตออกจากกายได้ และไม่ทุรนทุรายไปกับความเจ็บปวดนั้น อีกด้านที่ยากที่สุดของการตายก่อนตาย คือการตายจากคำสรรเสริญและนินทา โลกธรรมแปดประการ ได้ลาภ เสื่อมลาภ ได้ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข ทุกข์ คือคลื่นลมที่พัดกระหน่ำจิตใจมนุษย์ตลอดเวลา คนเรามักจะฟูฟ่องเมื่อได้รับคำชม และเหี่ยวเฉาเมื่อถูกด่าทอ เพราะเราเอาตัวกูไปผูกไว้กับปากของคนอื่น การฝึกจิตในขั้นนี้ คือการมองให้เห็นว่าคำชมและคำด่าเป็นเพียงคลื่นเสียงที่กระทบหูแล้วก็ดับไป ไม่มีความหมายที่แท้จริง หากเราสามารถทำใจให้เป็นเหมือนแผ่นดิน ใครจะเทน้ำหอมรด แผ่นดินก็ไม่ยินดี ใครจะเทของเน่าเสียใส่ แผ่นดินก็ไม่ยินร้าย วางใจเป็นกลางเช่นนี้ คือสภาวะของผู้ที่ตัวตนได้ตายลงไปแล้วระดับหนึ่ง เป็นความสงบที่ใครก็มาแย่งชิงไปไม่ได้ อีกด้านที่ยากที่สุดของการตายก่อนตาย คือการตายจากความดี หลายคนเข้าใจว่า ต้องทำดี ละเว้นชั่ว นั้นถูกต้องแล้ว แต่ในขั้นสูง เราต้องไม่ยึดติดแม้กระทั่งในความดีที่ทำ การทำดีแล้ว ยึดว่า ฉันเป็นคนดี ฉันเก่งกว่าเขา ฉันประเสริฐกว่าเขา นี่คืออัตตาที่ละเอียดและอันตราย เรียกว่า ดีแตก การตายก่อนตายที่สมบูรณ์คือ การทำดีเพียงเพราะมันเป็นสิ่งที่ควรทำ ทำแล้วปล่อยวางผลลัพธ์ทันที เหมือนนกที่บินผ่านท้องฟ้า ไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ในอากาศ ทำดีแล้วลืมเสีย ไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม ไม่ต้องทวงบุญคุณ การทำดีแบบปิดทองหลังพระจนชินเป็นนิสัย คือการขัดเกลาตัวกูให้เล็กลงจนแทบมองไม่เห็น และนั่นคือความดีที่บริสุทธิ์ที่สุด ทีนี้ลองมาพิจารณาเรื่องสมบัติพัสถานกันบ้างครับ เราต่างสะสมทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน ด้วยความเหนื่อยยาก และหวงแหนมันราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ เราไม่เคยเป็นเจ้าของอะไรเลย เราเป็นเพียงผู้ดูแลชั่วคราว การฝึกตายก่อนตายในเรื่องทรัพย์ คือการฝึกจิตให้พร้อมส่งมอบคืนเสมอ ลองจินตนาการเล่นๆว่า ถ้าคืนนี้เราต้องจากไป ทรัพย์สินเหล่านี้จะกลายเป็นของใคร มันก็จะถูกเปลี่ยนมือไป การหมั่นบริจาคทาน หรือการสละทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์ คือการซ้อมสละออก เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาต้องไปจริงๆ เราจะไม่เป็นวิญญาณปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ที่ติดอยู่ในภพภูมิแห่งความหวงแหน
สิ่งที่ผูกมัดเราไว้แน่นหนายิ่งกว่าทรัพย์สิน คือความสัมพันธ์ ลูกหลาน สามี ภรรยา คือบ่วงที่เหนียวแน่นที่สุด การตายจากความรักไม่ได้แปลว่าให้เลิกรัก หรือให้ทิ้งขว้างครอบครัว แต่คือการรักด้วยปัญญา รักโดยรู้เท่าทันว่า วันหนึ่ง ต้องมีการพลัดพราก จงดูแลคนที่รักให้ดีที่สุด ในขณะที่ยังอยู่ด้วยกัน ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ แต่อย่าเอาใจไปผูกจนแน่นหนา เหมือนเรากอดแจกันแก้วใบสวยไว้ กอดด้วยความทนุถนอม แต่ในใจลึกๆ ต้องรู้ว่า แจกันนี้พร้อมจะแตกเสมอ เมื่อวันนั้นมาถึง หรือเมื่อเราต้องจากไป เราจะไปได้อย่างหมดห่วง เพราะเราได้ทำหน้าที่จบสิ้นแล้วในแต่ละวัน ไม่มีความค้างคาใจให้ต้องมาวนเวียน การฝึกสมาธิภาวนา คือเครื่องมือสำคัญในการจำลองความตาย ในขณะที่จิตรวมลงเป็นสมาธิ ลมหายใจจะแผ่วเบา ร่างกายจะหายไปจากความรู้สึก ความคิดปรุงแต่งจะดับลง เหลือเพียงความรู้ตื่นที่สว่างไสว สภาวะนี้ใกล้เคียงกับความตายมาก ผู้ที่เข้าถึงสมาธิบ่อยๆ จะคุ้นเคยกับความว่างเปล่านี้ จะเห็นว่าความไม่มีอะไรนั้น มีความสุขยิ่งกว่าการมีเสียอีก การได้สัมผัสรสชาติของความวิมุตติ หลุดพ้นชั่วคราวในสมาธิ จะทำให้เราคลายความกลัวตายลง เพราะเรารู้แล้วว่า ภาวะที่ไร้ตัวตนนั้น มันสงบเย็นและปลอดภัยเพียงใด ลองขยับมาที่การพิจารณาความว่างหรือสุญญตาในชีวิตประจำวัน มองไปที่แก้วน้ำ แก้วน้ำมีความเป็นแก้วได้ เพราะมีความว่างตรงกลางที่ใส่น้ำได้ บ้านมีความเป็นบ้านได้ เพราะมีพื้นที่ว่างให้อาศัย จิตใจเราก็เช่นกัน จะมีความสุขได้ ต้องมีความว่างจากตัวตน หากใจเราเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะ เต็มไปด้วยความอยาก มันก็เหมือนห้องที่รกทึบ ไม่มีที่ให้ลมหายใจถ่ายเท การฝึกตายก่อนตาย คือการหมั่นเคลียร์ขยะในใจออก ให้ใจว่างๆ โล่งๆ พร้อมรับฟัง พร้อมเรียนรู้ และพร้อมยอมรับความเปลี่ยนแปลง ผู้ที่มีใจว่าง จะเป็นผู้ที่เบาสบาย ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งปวง อีกหนึ่งวิธีปฏิบัติที่ทรงพลัง คือการให้อภัยทาน การเก็บความโกรธแค้น ความพยาบาทไว้ในใจ เปรียบเสมือนการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้ศัตรูตาย คนที่ตายก่อนคือตัวเราเอง ตายทั้งเป็นด้วยไฟโทสะ การให้อภัย คือการปลดปล่อยพันธนาการที่ล่ามเราไว้กับคนอื่น คือการฆ่าไอ้ศัตรูให้ตายไปจากใจ เหลือไว้เพียงเพื่อนมนุษย์ เมื่อเราให้อภัยได้อย่างแท้จริง เราจะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่เราได้ตายจากความอาฆาต และเกิดใหม่เป็นผู้มีเมตตา เป็นอิสรภาพที่หอมหวานที่สุด
การอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นกุศโลบายของการลดอัตตา คนที่ตัวกูใหญ่โต จะเหมือนกิ่งไม้แข็งที่ต้านลม พายุมาก็หักโค่นง่าย แต่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวลงต่ำ เหมือนต้นหญ้า พายุมาก็ลู่ลมไม่หักทำลาย การฝึกยกมือไหว้ก่อน การกล่าวขอโทษ การรับฟังความคิดเห็นของผู้น้อย คือการทุบกำแพงอัตตาให้พังทลายลง ยิ่งเราทำตัวเล็กเท่าไหร่ พื้นที่แห่งความสุขในใจก็จะยิ่งกว้างขวางขึ้นเท่านั้น การเป็นคนไม่มีใครในสายตาโลก แต่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในทางธรรม คือเป้าหมายของผู้ฝึกวิชานี้ เมื่อเราฝึกตายก่อนตายไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มมองเห็นความตายเป็นมิตรสนิท ไม่ใช่เพชฌฆาต เราจะเห็นว่าความตายคือกระบวนการธรรมชาติ คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของธาตุขันธ์ เพื่อหมุนเวียนไปตามวัฏจักร หากไม่มีความตาย ก็ไม่มีการเกิดใหม่ หากใบไม้เก่าไม่ร่วงหล่น ใบไม้ใหม่ก็ผลิบานไม่ได้ มุมมองที่เปลี่ยนไปนี้จะทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แต่ไม่ตื่นตระหนก เราจะรีบเร่งทำความดี รีบเร่งปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เพราะกลัวตกนรก แต่เพราะเรารู้คุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ว่า ทุกวินาทีคือโอกาสทองในการขัดเกลาจิตใจ ชีวิตของผู้ที่ตายก่อนตาย จะเป็นชีวิตที่เพื่อผู้อื่นโดยอัตโนมัติ เพราะเมื่อไม่มีตัวกูให้ต้องคอยปรนเปรอ ไม่มีความเห็นแก่ตัวเหลืออยู่ ความรักความเมตตาที่เดิมถูกกักขังเอาไว้ จะไหลบ่าออกมาสู่สรรพสัตว์ เราจะทำงานด้วยจิตว่าง ทำเพื่อประโยชน์ของงาน ไม่ใช่เพื่อหน้าตาของตน เราจะช่วยเหลือคนอื่น เพราะเห็นเขาเป็นเพื่อนทุกข์ ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทน การมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น คือการมีชีวิตที่ทรงพลัง และมีความหมายที่สุด และเป็นเครื่องยืนยันว่า เราได้ก้าวข้ามความเป็นตัวตนอันคับแคบไปแล้ว ในวาระที่ความตายทางกายมาเยือนจริงๆ ผู้ที่ฝึกตายก่อนตายมาอย่างช่ำชองจะไม่ตกใจเลย เขาจะต้อนรับมัจจุฮาตเหมือนเพื่อนเก่าที่แวะมาเยี่ยม เขาจะนอนดูร่างกายที่กำลังแตกดับ ด้วยจิตที่สงบระงับ เหมือนดูบ้านที่กำลังถูกรื้อถอน โดยที่ตัวเองยืนดูอยู่อย่างปลอดภัยข้างนอก เขาจะไม่มีความห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะได้สละทุกอย่างคืนโลกไปหมดแล้วตั้งแต่ก่อนตาย จิตสุดท้ายที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ย่อมพุ่งตรงสู่สุคติ หรือเข้าสู่นิพพานอันเป็นบรมสุข เพราะไม่มีเชื้อแห่งภพชาติให้ไปเกิดอีก สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ยังไม่อยากทุกข์ฟรีๆ การเริ่มปฏิบัติวันละนิด ละวางตัวตนวันละหน่อย สะสมแต้มแห่งความว่างไปเรื่อยๆ ย่อมดีกว่าการไปรอลุ้นเอาดาบหน้า ลองถามตัวเองดูสิครับว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่เรายังแบกไว้ มีอะไรบ้างที่ยังวางไม่ลง และเริ่มวางมันลงเสียแต่วินาทีนี้ ตายเสียก่อนตาย แล้วท่านจะพบว่า นิพพาน หรือความเย็นอกเย็นใจไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจที่ปล่อยวางของท่านนี้เอง บทสุดท้าย ธรรมะเตรียมตัวตายก่อนตาย ตลอดเส้นทางนี้เราได้เรียนรู้ความจริงที่ว่า ความตายไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการปลดปล่อย และอุปสรรคที่ขัดขวางอิสรภาพของเราไม่ใช่ยมทูตที่ไหน แต่คือความยึดติดในตัวตนของเราเอง ขอให้ท่านนำเคล็ดวิชานี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกตายในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ตายจากความโกรธเมื่อถูกขับรถปาดหน้า ตายจากความน้อยใจเมื่อถูกมองข้าม ตายจากความอยากได้อยากมี เมื่อทำได้เช่นนี้ ท่านจะได้ลิ้มรสอมตะธรรม คือความไม่ตายแม้ร่างกายจะสูญสลายไป แต่จิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้น จะดำรงอยู่อย่างสงบงามเหนือเงื่อนไขแห่งกาลเวลา ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ขอให้ท่านเป็นผู้ตายจากความทุกข์ และเกิดใหม่ในความสุขที่แท้จริง ตื่นรู้เบิกบาน ตลอดไป สวัสดีครับ